ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องให้รับชมกันนะครับซึ่งใน วันนี้เนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่3 ธันวาคม 68นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ2 ธันวาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มา3คู่เนาะ3คู่2นอยนะครับก็จะมีนอย เฉพาะกิจนะครับบนเนี่ย มา70นะครับ ล่างเนี่ยมา17นะครับ แล้วก็มานอยปกตินะครับมาบน86นะครับ ส่วนตัวเลขที่มีในตารางนะครับที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางนี่ก็ มา2คู่นะครับ2คู่2นอยก็จะมีนอยพิเศษ นอยพิเศษนี่มาล่าง80นะครับแล้วก็ นอยปกติมาล่าง75นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับ หลักร้อยที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา9เนาะที่นอยปกตินะครับ ซึ่ง ก็ไปตรงกับ ชุด2ตัวที่ลุงตั่นวางไว้ด้วยเนาะ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะ จะได้ กลุ่มตัวเลขเนาะที่ลุงตั่นให้ดึงมาวางนะครับแล้วก็อาจจะได้ ชุด2ตัวด้วยเนาะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่3 ธันวาคม 68เนี่ย ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่3 ธันวาคม 68นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่1นะครับได้ 5นะครับ แถวที่2ได้6แถวที่3ได้0นะครับแล้วก็ แถวที่4เนี่ยได้2นะครับ ต่อไปก็ จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ5 5แล้วก็6นะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น4นะครับต่อมาแถวที่2 6 6แล้วก็7นะครับตัวนี้เป็น5เนาะ แถวที่3 0 0แล้วก็1นะครับตัวนี้เป็น9นะครับแล้วก็แถวที่4 2 2แล้วก็3ตัวนี้ก็จะเป็น1นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองลุงตั่นก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่3ธันวาคม68ลุงตั่นให้เด่น6เนาะ เด่น6รอง5นะครับ พี่น้อง FC ชอบ6รูด6ชอบ5รูด5นะครับทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุด2ตัวให้กับ พี่น้องให้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ05เนาะ05 06 10 19เนาะ แล้วก็21ต่อมาเนาะ45 45 56 59นะครับ66แล้วก็93เนาะ ได้มา10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกเนาะ ลุงตั่นมองไปที่แถวที่2ที่3นะครับเป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องมาซ้าย ลักษณะนี้ก็คือ05นะครับ แล้วก็ แถวที่2ที่3เหมือนกันนะครับ คู่ตรงกลางเนาะ ลักษณะนี้ก็คือ06นะครับแล้วก็ แถวที่3ที่4เนาะเป็นคู่ ตรงกลางเยื้องมาขวานะครับ21นะครับแล้วก็ แถวที่1ที่2นะครับเป็นคู่ ซ้ายเนาะ ลักษณะนี้4 5แล้วก็อีก1คู่นะครับเป็นแถวที่1ที่2เนาะ ตรงกลางเยื้องไปขวาก็คือ66นะครับก็ได้มาครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบ สถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยนะสำหรับท่านที่ หลุน3ตัวก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับงวดประจำวันที่3 ธันวาคม68เนาะลุงตั่นให้ 5 กับ 9เนาะเป็นหลักร้อย พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะลักษณะของ ผลลัพธ์ในตารางนะครับซึ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่า เป็นตัวเลขที่ไล่เลี่ยกันนะครับเวลาจับ ชุด2ตัวแล้วเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันเนาะ แถวที่1กับแถวที่2ก็สัมพันธ์กันนะครับแล้วก็ แถวที่3กับแถวที่4ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนาะ ที่มีความสัมพันธ์กันเนาะซึ่งก็ มีหลายคู่นะครับที่จะสามารถจับเป็นคู่เบิ้ลให้กับ พี่น้องได้รับชมกันได้นะครับซึ่ง หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้1คู่เนาะ ก็คือ66นะครับกรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่ คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ